เดอะเกมเมอร์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับวันนี้ เมื่อคืนผมเล่นเกม eyes ไปให้ดูแล้วนะครับรอบหนึ่ง เล่นกับด่านคฤหาสน์กับผีกระสือนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองมาเล่นกับด่านโรงพยาบาลดูว่าผมจะเล่นผ่านไหม มาไม่ต้องพูดมากเริ่มเล่นกันเลยครับมา นี่ โรงพยาบาลกับผีกระสือโหมดปานกลางไม่ใช่สิ ดูไว้ดูไว้ ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะครับตอนเนี้ย คือเกมเนี่ยเราต้องมีสมาธิให้มากๆนะครับเกมนี้ถ้าจะเล่นเกมนี้ให้ผ่านนะครับ ถ้าเป็นโหมดยากหรือโหมดฝันร้ายผมจะมาลองเล่นให้ดูอีกนะครับ แต่ผมต้องฝึกฝีมือให้นานเก่งกว่านี้สักก่อนนะ มา ไม่ต้องกลัวนะครับเกมนี้ กะลาผีเนี่ยเดี๋ยวมันจะเตะให้อะไรล่ะเตะให้ไส้หลุดเลยคอยดู
และยังมีซิงค์ซึ่งมีสาร active ที่มีส่วนช่วยซ่อมแซมและเพิ่มความแข็งแรงของผนังเส้นเลือดฝอย
เดี๋ยวขอย้ายอันนี้ไปไว้ข้างล่างก่อนนะมันเดี๋ยวมันติดขวางวิ่งนะครับ มา ด่านโรงพยาบาลครั้งแรกนะครับดู คือเกมนี้ด่านนี้มันจะมีน้ำยาอยู่นะครับนี่ดูนะครับ แดงบวกแดงมันจะได้เห็นถุงนะครับ มันจะสุ่มเอานะครับบางตาก็ไม่ใช่นะครับบางตา คอยดูน้ำยาไว้นะครับ โอเคเราได้มาแล้วหนึ่งถุงนะครับ โอเคนะครับเขียวบวกเขียวได้อายนะครับจำไว้ครับจำไว้ น้ำยาที่ผมอยากได้ก็คือน้ำยาล่องหนนะครับ เพราะมันจะสามารถกันผีได้นะครับ เวลาที่เรากินน้ำยาล่องหนเข้าไปแล้ว ผีจะไม่สามารถทำร้ายเราได้นะครับหรือมันจะไม่สามารถฆ่าเราได้นั่นเอง เดี๋ยวผมขอเข้าค้นห้องนี้ดีกว่าครับ โอ้ สองถุงเลยครับทุกคน โอ้ ห้องนี้ก็มีถุงนะครับ โอ้มีอาย ดูสูตรของผมนะครับเนี่ย แดงบวกเขียวได้วิ่งไวนะครับต้องเป็น เขียวบวกแดงไม่ใช่สิต้องเป็นเขียวบวกแดงได้วิ่งไวนะครับ ถ้าเป็นแดงบวกเขียวมันจะได้ล่องหนนะครับ โอเค ตราบใดฉันจะรักฉันก็จะรักแค่เธอ ผีมาแล้วทุกคนผีมาแล้วเดี๋ยวรีบขึ้นชั้นบนกันครับ เดี๋ยวชั้นล่างเราค่อยจะลงมาครั้งสุดท้ายนะครับ จำไว้นะครับแดงบวกเขียวนะครับ มันถึงจะได้น้ำยาล่องหนนะครับ แต่ผมจะพาดูผีโอเคผีตามผีมันตามผมขึ้นมาแล้ววะ เอาแล้ววะ งานเข้าผมแล้ว ผีตามผมมาแล้วทุกคน ผีก็ตามขึ้นมาอยู่ได้โอ้ ทำไมเองไม่อยู่ชั้นกลางวะ ข้าจะได้หาถุงง่ายๆหน่อย โอ้ ห้องนี้มันจะแดงกับแดงครับทุกคน ไม่เอาครับเราต้องการน้ำยาล่องหนนะครับ เดี๋ยวรอผีไปนะครับเดี๋ยวเราก็ออกไปทีเดียวเลย ผีไปแล้วนะครับโอ้ตัวนี้มีอีกหนึ่งถุงครับ ป้าบดูไปเลยครับดูไปเลย คือเกมเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแค่เราต้องไปเก็บถุงหรือโดถุงจากบ้านนะครับ หรือจากโรงพยาบาลมันจะมีอยู่3ด่านครับด่านคฤหาสน์และก็ด่านโรงพยาบาลนะครับ ด่านโรงเรียนด้วยนะครับ เรา ต้องระวังแค่ผีให้มันฆ่าเราเท่านั้นเองครับอู้ห้องนี้ครบแล้วทุกคน ต้องการเลยเนี่ยแดงบวกเขียวเนี่ยโอ้ได้3ถุงเลยวะ13ถุงแล้วนะครับ เหลือแค่7ถุงครับ6ถุงครับทุกคนมากคลิปนี้จะจบเร็วจังเลยวะ เอาถ้าผมเล่นด่านนี้จบผมจะจบคลิปเลยนะครับ จำไว้ครับแดงบวกเขียวครับ แดง โอ้ผมล่องหนได้แล้วทุกคน มาไม่ต้องกลัวผีอีกต่อไปนะครับ ผีไม่สามารถทำอะไรผมได้นะครับเมื่อผมล่องหนแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินสวนผีให้ดู ไหนว่าผีอยู่ไหนวะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผีเห็นไหมพอผมมีน้ำยาล่องหนแล้วผีไม่สามารถทำอะไรผมได้ดูไว้ โอเคครับน้ำยาล่องหนใกล้จะหมดฤทธิ์แล้วนะครับต้องหาน้ำยานะครับ ไม่งั้นเนี่ยซวยแน่ๆเลยครับตายหาแน่ๆเลย เดี๋ยวโดนผีมันกระซวกไส้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมาแดกตับเรา โอเครีบหาถุงให้ครบเลย ตายหาแล้วเยอะน้ำยาจะหมดฤทธิ์แล้วว่ะ โอเคตัวนี้ไม่แดงครับดูไว้ตัวนี้ไม่แดง ว่ากูโดนผีหลอกแน่เลยว่ะ น้ำยาจะหมดฤทธิ์แล้วโอ้ชิบหายแล้วทุกคน น้ำยาหมดฤทธิ์แล้วทุกคน ผมว่าผมตายแน่เลยทุกคน เราจะซ่อนตรงไหนนี่วะทุกคนเราถึงจะพ้นผีได้ทุกคน อุ้ย มาครับ ถ้าผีมาผมจะเข้าห้องอู้ทุกคนครบแล้วว่ะ เดี๋ยวเราดูผีก่อนครับว่าบ้านอยู่ตรงไหน เอาแล้วว่างานงอกทุกคน ผีมันอยู่ชั้นบนมาทุกคน โอ้ยคนเสียวมากเลยอะ ไม่ต้องเสียวครับเดี๋ยวผมจะพาดูผีวันนี้ เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน โอ้ ผีมาคนเดียวทุกคน ผมนึกว่าผมจะตายซะแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวครับด่านนี้ผมเซียนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาเล่นด่านโรงเรียนให้ดูนะครับรอบหน้าเดี๋ยวเล่นด่านโรงพยาบาลไปก่อน
38 เสียง 9 พรรคการเมือง บวกภูมิใจไทย
โอเคผีมันลงล่างนะครับเดี๋ยวเรา รีบออกรีบจบคลิปเลยนะครับ
พรรคการเมืองใช่ไหมคะ
ผมมี งานต้องไปทำต่อครับ
บวกมาอีก10 เสียงจากก้าวไกลพัฒนา
ไปครับทุกคน โอ้
238 เสียงแต่238 เสียงก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสภาล่างเลย บวกเสียง ก็เลยเป็นที่มาว่า
โฆษณาก่อนนะครับ อยู่เรื่อย โอ้โห กลับมาครับทุกคน เราใช้เวลา5นาทีกว่าๆครับ5นาที55วินะครับคือเวลาของเราที่เราเล่นเกมนี้ออกมาได้นะครับ ที่เราสามารถหนีจากผีกระสือด่านโรงพยาบาลได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีอยู่นะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ครับผมแนะนำให้เล่น โหมดง่ายนะครับโหมด easy ครับหรือเก็บถุง12ถุงนะครับ มันจึงจะเล่นง่ายกว่านะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นด่านโรงเรียนให้ดู แต่ผมขอเป็นโหมดง่ายก่อนนะ เพราะด่านโรงเรียนมันสับสนมากเลยทั้งทางทั้งแมปผมเนี่ยหลงมากผมหลงบ่อยอะ ผมวิ่งหนีผีอ้อมอย่างนั้นแหละเหมือนเป็นเขาวงกตเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบายครับ